สวัสดี สวัสดี ถึงแล้ว เราได้ขี่มอไซค์มาจาก อุดร ถึงแล้วภูฝอยลมเรา ใช้ประมาณ ห้า ห้าสิบกว่ากิโลถึงละสวนดอกไม้ภูฝอยลมว่ามีอะไรมั่ง เดินพักว่ามีอะไร ติดต่อ โอ้ข้อมูล งดนำเข้า โอ้ มีมาอะไรมั่ง แต่ในทางเดินเข้าภูฝอยลมมี สวนดอกไม้ ดอกไม้ภูฝอยลม งด เราเดินมาละ <coughs> ใครว่าเราสวนมาละสวนป่าในเมือง มีอะไรมั่งโอ้มีต้นไม้ ใหญ่ๆข้อมูล แปดสิงหา โอ้มีต้นไม้ภูฝอยลม มีคนมานอนดู บรรยากาศมีอะไรมั่ง บรรยากาศข้างทาง เรา โอ้ดอกไม้แห้งหมด โอ้แทนที่ดอกไม้นานี่จะสวยดอกไม้แห้งไว้ตอนนี้ ภูฝอยลมขอนแก่น อุดรมีอะไรมั่ง เดินมาดูละ คอนเทนต์หน้าสัปดาห์ นี่ศูนย์เฟิร์ม หนองแสงเก้าโอ้อุดรสี่สิบแปดโอ้มันน่าจะห้าสิบกว่านะ ฮอดแล้วภูฝอยลมอุดรธานี ปีนี้ดอกไม้ทำไมน้อยจังเลย อากาศจะเย็นพออยากนอนไหมนะตอนคืน ภูฝอยลมวิวโอ้โห ใช่ อืม มาแล้วไปละเราก็ถ่ายรูป เดินมาไม่มีอะไรดอกไม้ปีนี้ไม่สวย เราจะเดินดูข้างนอกหน่อยหนึ่ง โอ้ไม่คน กังหันลมกังหันลม จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นผ่านร้อยเมตร พารับอรุณ ตรงไปร้อยเมตร แม่ มาแล้วครับผม <coughs> มีคาเฟ่ผารับอรุณ ผารับอรุณโอ้กำลังทำอะไรนอ สวนดอกไม้อะไรนอท่านนี้ ด้วยความยินดี ผารับอรุณจุดชมวิว จุดชมวิวผารับอรุณ ห้าสิบเมตรมีอะไรมั่ง No food no oil มีไม้มีเสาประตูซุ้มเหมือนญี่ปุ่นด้วย เห็นไหมครับ เรามาอยู่ญี่ปุ่นแหละ ญี่ปุ่น อุดร No caption ไปครับผม มีอะไรมั่งตอนนี้พารับอรุณโอ้มีต้นไม้กำลังขึ้นแล้วครับโอ้โอ้โอ้กาแฟกาแฟนายยืนกาแฟกาแฟโอ้จุดโปรดระวังไปโอ้วิวพารับอรุณ
Oh, maybe you can take photo for me.
เดี๋ยวเย่โอเคได้โอเค
Bon. ทุกผู้ชายไทยรู้โทรศัพท์
โอเค
เอ่อนุน
yes you โอเค one two อ้าว one two three อยู่ตรงนี้อยู่นี่ five
No, no.
no no โอเคโอเค one ว่า one two โอเค
ขอบคุณครับ
ครับผม อืมครับไปแล้วชูชูไปแล้วไปเดินตามวิวเฮ้ยน้ำอะไรเนี่ยจุดชมวิวพาร์ไปครับผมดูวิวบรรยากาศสวยๆนำกันเออว่าเป็นจังไดอืมจุดชมวิวพารับอรุณดูบรรยากาศตอนเช้าอ่างเป็นตาวิวสวยโอ้อากาศก็ร้อนนิดหน่อยการเดินทางก็ไม่เท่าไหร่ นั่งเสพบรรยากาศหน่อยนึง โอ้ยหนัก โอ้ขนแค่นี้ก็หนักจริง โอ้ นั่งชมคิววิวบรรยากาศ มีสัญญาณไหมแถวนี้ แก่ละ ต้องใส่แว่นตาไปยุงเจ้าของ
บักปอบดำเป็นหยัง
อ่า โอ้อากาศเย็นดีสบายสบาย อืมอากาศเย็นสดชื่นเจอธรรมชาติอันอบอุ่น มีความสุขชีวิตแต่ละวันเดินไปไม่มีใครสนใจก็สนใจตัวเอง ออกเที่ยวบ้างมีความสุขกับการท่องเที่ยวได้เจอธรรมชาติ ได้เจอสิ่งที่บำบัดหัวใจชีวิตตัวเองคือการได้เที่ยวเห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ถึงจะมาที่ซ้ำๆเดิมๆบางทีก็ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป อยากให้ชวนกันไปเที่ยวว่างก็เที่ยวชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอน เราจะออกไปเที่ยวเมื่อมีเวลา ไม่ใช่ที่ หาเวลาได้เราต้องออกเที่ยวหมด ไม่ใช่จะรอตอนที่มีเวลาอย่างเดียวคนเรามันต้องหาเวลาให้ตัวเองดูแลบำบัดตัวเอง ไม่ใช่เช้ามาตื่นมาก็ทำงาน ทำงานแล้วกินแล้วก็เข้านอน หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ โอ้ นอนอย่างเดียว ไม่ใช่นิสัยเราเราว่างเราก็ออกเที่ยว สู้ไปเราจะไปชมต่อที่ไหนต่อเดี๋ยวติดตามกัน เราออกไปให้ธรรมชาติบำบัด เราตัวเรา เดินสู้กับธรรมชาติ มีต้นมะ โอ้มะกอก หน้าผาละอรุณ ดูไกลๆหาอากาศก็เย็น ลมพัด บ่อยๆ อ้าวชิบหายก็นึกว่ามันจะไป โยกกันเราเดิน ไม่มีอะไรก็ เดิน ต้นกล้วยอะไรเนี่ย ถึงญี่ปุ่นอีกแล้วทางเดินเสา ภูฝอยลมโอ้ยฝนจะตกเลยเนี่ย ทำไมหน้ากากซึมๆ พอรับอรุณ ผลรับอลา เข้าห้องน้ำก่อนละกัน ห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูห้องสุดท้ายของภูฝอยลม <coughs> มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย รีวิวหน่อย โอ้เป็นชักโครก ห้องน้ำดีพอสมควร โอ้แต่ นี่น่าจะแมลงขึ้นเยอะ ดูทั้งหลัง เราไปทั้งหลังห้องฉี่ ธรรมดาเป็นของ รัฐบาล ทำแค่นี้ก็หรูแล้ว จุดกางเต็นท์กันเขามากางเต็นท์นอนกันตรงแถวนี้ โอ้ภูฝอยลม แหม่ นอนกันกางเต็นท์ พักผ่อนชิวๆอากาศ ลานกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์โอ้โห แต่ไม้ ไม่งดงามเท่าไหร่ เรามา มีคนเริ่มมากางเต็นท์แล้ว ตอนเย็นๆน่าจะ เยอะ ขี่รถมา มา นอนเอาบรรยากาศคนเรา โอ้โห ลานกางเต็นท์ มาครอบครัวมาคนเดียวก็มีความสุข ป้อมยามรักษาความปลอดภัย มีคนเฝ้าไหมเนี่ยกลางคืนไม่น่ามี สวนพฤกษศาสตร์ภูฝอยลม หกสิบพรรษามหาราชินีบาท ผ่านมาสามสิบสี่สิบปีแล้วนะ สวนนี้ โอ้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  ออก ผ่ารับ <coughs> เขตปลอดเหล้าบุหรี่เออ ไม่กินเหล้า จะลองค้างคืนยังไงเนี่ยไม่มีกินเหล้าให้กินเนี่ย จุดชมวิวเมืองอุดรจุดฟอกปอด ล่ะ เดินไปเราจะไปอีกจุดหนึ่ง มาดูอีกจบจุดหนึ่งผาบึงอุดรวสันผาดูวิวสวย ดูงามเป็นเวิงงามผาก็ไม่สูงเท่าไหร่หรอก เป็นภูเขาเล็กๆเลยผาไม่สูงแต่จุดนี้ก็สวยอยู่พอสมควร ใครมาเที่ยวก็ต้องมาทางนี้มาดู วิว ดูวิวหน่อยนึง บรรยากาศหน้านี้ก็ พอได้เขียวชอุ่มหน่อย อีกสักเดือนหนึ่งก็คง แห้งแล้งแห้ง เราก็แค่แวะมา เที่ยวมาดื่มมากิน ว่าเป็นยังไง เดินทาง เดินดูผาต่างๆมีอะไร ค่ายอบรม เรามาดูว่ามีอะไรบ้าง เบิงอุดร บองอุดร ผาเบิ่งอุดรวัดสั้น ชื่อผาเบิ่งอุดร ภูฝอยลม จะเห็นตัวเมือง โอ้ย เป็นจังได อ้อ ระเบียงหายไปหมด ระเบียงพังหมดแล้วเหรอ ดูผาต่างๆ วิวบรรยากาศ นั่งชิวๆดมบรรยากาศ โอ้ย โอ้ ลมเย็นพัดเย็น พระขาวเหรอเนี่ย เห็นเมืองอุดรลิบๆ ไม่เห็นนะอุดร รีบรีบนั่นคือคงไม่เห็นหรอกเมืองอุดร ป่าเห็นป่าขอลำนำไผ่แล้วก็จะ สดชื่นหน่อยนึง มีแรง อบแมลง เดินดู ชมบรรยากาศ โอ้ยแสบตา จุดชมวิวท่านสามารถมองเห็นเมืองอุดรธานีเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง ชุมชนเมืองกับธรรมชาติที่เงียบง่าย ทั้งนี้ในเบื้องต้น เบื้องหลังของความเจริญดังกล่าวล้วนได้การเกื้อกูลจากป่าผืนนี้ ภูไฟลม โอ้ย แมลงก็ได้ โน่นเห็นลิบๆคือชื่อเมือง เบิ่งข้ามเมืองอุดร ไปครับผม หอดผาเบิ้ง อุดร ภูฝอยลม อากาศร้อนนิดหน่อยไม่เย็น แต่ถ้ามีจุดนั่งหยุดอยู่ก็ ลมเย็นมาเรื่อยๆอยู่ เรามาดูผาลา ลานกลางเต็นท์หรือเปล่าให้กลางบัดตรงนี้ หรือเป็นลานเรื่องกิจกรรมเข้ากองไฟ พวกแสงสีกิจกรรมเข้ากองไฟเขา ขออนุญาต ภูฝอยลม โครงการ สิ่งผู้หอม ภูฝอยลม จบการรีวิวไว้แค่นี้ ไว้วันหน้าเราจะมาเที่ยวที่ไหนก็โปรดติดตามผมอย่าลืมกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เราจะได้ทำอะไรต่อต่อไปคลิป เล่นๆมั่วๆเผื่อมีคนอยากติดตาม ฝากด้วยนะครับ เรามาถึงแล้วกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจ มอเตอร์ไซค์คู่ใจ ภูฝอยลม ถึงแล้ว ทางเส้นทางเราจะกลับบ้านนี้บ้านแล้ว ภูฝอยลมมาถึง ชี ไปครับผม ว้ายแดดร้อน